เอาไม้เฟี้ยงมานะครับ เฟี้ยงมาโดนรังต่อนะครับ โอ้โหรังต่อหักหมดเลยนะครับ แตกหมดเลยนะครับ ก็เลย
วันนี้พบกับพรานหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปตีต่อนะครับ ต่อที่เราเลี้ยงไว้นะครับ พอดีว่ามีสองรังนะครับ ที่ใหญ่แล้วนะครับ ก็จะเอาก่อนนะครับ เ เผื่อจะได้กินรอบสองเร็วๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรังกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งชุดสักครู่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็แต่งชุดใกล้เสร็จแล้วนะครับ นะครับ ชุดของเรานะครับ เก่าเขาใหม่เรานะครับ <laughs> มือสองนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เอา นะครับลืมใส่ถุงมือนะครับ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะครับ สองชั้นนะครับถุงมือ ปี <coughs> ที่แล้วสองชั้นยังทะลุนะครับ หนังหนาหน่อยนะครับ นี่ครับข้างนี้ขาดด้วยนะครับยังไม่ได้มีเวลาไปซื้อใหม่นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ปีนต้นไม้ครับเอาต่อเลี้ยงนะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ มือต้อง ครับ ถุงมือข้างนอกต้องหนาหน่อยนึงนะครับ ข้างใน เป็นแบบบางปกตินะครับ ครับนี่ก็รองเท้าบูทธรรมดานะครับ รองเท้าบูทของเรานะครับ ไม่ได้ขึ้นสูงนะครับต่อเลี้ยง สายรัดแขนไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ครับ ใส่ยากเหมือนกันนะครับรองเท้าบูทนะครับเบอร์เล็กนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่รังเลยนะครับ
ครับ ที่เดิมของปีที่แล้วนะครับที่เราเลี้ยงไว้นะครับ นี่ครับ ก็ปีนี้เลี้ยงไว้ไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่พอดีมาดูแล้วเออมีบางรังนะครับที่เขาใหญ่แล้วนะครับ พอจะล้วงได้แล้วนะครับ ก็เลย ว่าจะล้วงดูสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นรังที่เราเลี้ยงไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นต่อหัวเสือนะครับ ไปครับ รังนี้ก็ มีประวัตินะครับรังนี้ นี่นะครับ รังนี้มีประวัตินะครับ อันนี้เป็นรังที่สองแล้วนะครับคอนนี้ที่เอามาเลี้ยงนะครับ รังแรกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่นะครับนี่รอยเขาเอามัดไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเด็กครับเด็กน้อยอยู่ฝั่งนู้นนะครับเอาไม้เฟี้ยงมานะครับ เฟี้ยงมาโดนรังต่อนะครับ โอ้โหรังต่อหักหมดเลยนะครับแตกหมดเลยนะครับ ก็เลย ต้องหารังใหม่มามัดแทนนะครับเพราะว่าแม่เขาย้ายหนีหมดเลยนะครับ นี่นะครับแม่เริ่มออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรังที่เราจะตีกันนะครับ นู่นอีกรังหนึ่งครับนี่ครับรังที่เราจะตีนะครับโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับ ใหญ่แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวหามุมกล้องสักครู่นะครับ โอเคครับนี่นะครับรังที่เราจะตีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นตัวอ่อนกันเลยนะครับ โอ้โหรูใหญ่มากเลยนะครับรูทางเข้าออกเขานะครับ มีแล้วนะครับมีตัวอ่อนแล้วนะครับ นี่นะครับแผ่นแรกนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับแผ่นที่สองนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ
Wow.
สวยงามอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้หนึ่งแผ่นนะครับ ไว้เขาสร้างรังต่อนะครับ นี่ครับเอาสามแผ่นพอนะครับ นี่นะครับแผ่นที่สามนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ โอเคครับ ทิ้งไว้แผ่นหนึ่งนะครับเหลือแผ่นเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมผลงานกันข้างนอกนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้ช่องพานหนึ่งหกหกไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พานหนึ่งทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูผลงานข้างนอกครับ นะครับต้นมะพร้าวที่ปลูกไว้นะครับเดี๋ยวจะเก็บไปสักลูกสองลูกนะครับ <laughs> พอดีว่ามาเก็บเอาไม่ได้นะครับใกล้รังต่อนะครับ เดี๋ยวจะเก็บไปกินสักสองลูกนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปชมผลงานข้างนอกครับ นี่นะครับผลงานของเรานะครับที่ล้วงมาได้นะครับสามแผ่นนะครับ พอดีรังรังเขามีสี่แผ่นนะครับผมล้วงมาสามแผ่นนะครับเก็บไว้ให้เขาแผ่นหนึ่งครับให้เขาสร้างรังต่อนะครับแผ่นข้างบนก็เต็มเหมือนกันนะครับพอๆกับแผ่นนี้เลยนะครับ ข้างบนนะครับแผ่นบนสุดนะครับที่ทิ้งไว้ให้เขานะครับ นะครับเลยเอามาแค่สามแผ่นนะครับให้เขาสร้างรังต่ออีกนะครับ <coughs> อีกประมาณหนึ่งเดือนเดี๋ยวเราไปตีอีกรอบนะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ไว้ช่องพานหนึ่งหกหกไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พานหนึ่งนะครับ โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ